สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูกระติ๊บค่ะในวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณครูจะพาเด็กๆชั้นป.6 นะคะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ค่ะ เรื่องปรากฏการณ์ของโลกนั่นเองค่ะ ซึ่งหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องของเงามืดและเงามัวนั่นเองนะคะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ เรื่องปรากฏการณ์ของโลกนะคะ เราจะมีหัวข้อที่ต้องเรียนรู้อยู่ 2 หัวข้อด้วยกันนั่นก็คือเงามืดและเงามัวที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของจันทรุปราคาและสุริยุปราคานั่นเองค่ะ สำหรับตัวชี้วัดในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ เราต้องอธิบายการเกิดเงามืดและเงามัวจากหลักฐานเชิงประจักษ์ได้นะคะ ข้อที่ 2 นะคะ เขียนแผนภาพรังสีของแสงแสดงการเกิดเงามืดและเงามัวค่ะ ส่วนข้อที่ 3 นะคะ สร้างแบบจำลองที่อธิบายการเกิดและเปรียบเทียบปรากฏการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคานะคะ มีด้วยกัน 3 ตัวชี้วัดดังนี้ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันก่อนนะคะ ในเรื่องของเงามืดและเงามัวนั่นเองนะคะเด็กๆหลายๆคนนะคะ ได้รู้จักกันอยู่ใช่ไหมคะว่าเงาคืออะไรนะคะ นักเรียนจะสังเกตนะคะ หากที่ใดมีแสงที่นั่นก็จะมีเงานั่นเองนะคะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าเงาเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ เงานะคะเกิดจากที่ตัวเราค่ะ ไปกั้นทางเดินของแสงนั่นเองนะคะ ซึ่งเด็กๆหลายคนคงเคยเล่นการทำมือเป็นรูปแบบต่างๆ ไปกั้นทางเดินของแสง ทำให้เกิดบริเวณมืดบนผนังเป็นรูปสัตว์ชนิดต่างๆ ใช่ไหมคะ หรือเวลาที่เรายืนอยู่กลางแดดค่ะ เราก็จะมองเห็น บริเวณมืดที่เป็นรูปของเราอยู่ด้านตรงข้ามกับดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เกิดจากการที่มีวัตถุไปกั้นทางเดินของแสง หรือที่เราเรียกกันว่าการเกิดเงานั่นเองนะคะ ซึ่งการเชิดหนังตะลุงในภาคใต้นะคะ ถ้าใครรู้จักเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการอาศัยเงาของตัวหนังตะลุงมาแสดงเช่นเดียวกันนะคะ แล้วทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าการเกิดเงานั้นเกิดขึ้นได้แบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับการเกิดเงาและชนิดของเงานะคะ เงาคือบริเวณมืดหลังวัตถุที่เกิดจากวัตถุมาขวางกั้นทางเดินของแสงนะคะ หรือยกตัวอย่างเช่น การที่แสงอาทิตย์ส่องมายังพื้นผิวของโลกถูกไหมคะ หากนักเรียนค่ะไปยืนอยู่กลางแดดนะคะ นักเรียนจะสังเกตใช่ไหมคะว่าจะเกิดเงาเป็นรูปของเราขึ้นมานะคะ นั่นก็หมายถึงว่าเรานะคะไปกั้นทางเดินของแสงค่ะที่สาดส่องมายังพื้นผิวนะคะของโลกค่ะ ซึ่งเงาที่เกิดขึ้นนะคะ แบ่งได้เป็น2ชนิดนะคะ ชนิดที่1ก็คือเงามืดนะคะ คือเงาในบริเวณที่ไม่มีแสงตกลงบนฉากเลย ทำให้บริเวณนั้นมืดสนิทนะคะ ส่วนแบบที่2ก็คือเงามัว ซึ่งเงามัวนะคะ เป็นเงาในบริเวณที่มีแสงบางส่วนตกลงมายังฉาก ทำให้บริเวณนั้นไม่มืดสนิทนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างการทดลองในรูปนักเรียนจะเห็นใช่ไหมคะว่า มีแหล่งกำเนิดแสงนั่นก็คือหลอดไฟนั่นเองนะคะ หลอดไฟตัวนี้ค่ะจะเป็นแหล่งกำเนิดแสงสว่างนะคะ ที่สว่างสาดส่องไปทั่วบริเวณนะคะ และข้างๆนั้นก็จะมีฉากรองรับอยู่นะคะ ซึ่งปกติแล้วค่ะหากไม่มีวัตถุอะไรแสงสว่างก็จะตกกระทบกับฉากได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ แต่หากเรานำวัตถุนะคะมาไว้ระหว่างหลอดไฟและฉากกั้นนะคะทำให้แสงสว่างจากหลอดไฟตกกระทบไปยังฉากกั้นได้ไม่หมดนะคะ ซึ่งวัตถุเนี้ยค่ะมากั้นทางเดินของแสงนะคะ นักเรียนจะเห็นใช่ไหมคะว่าเมื่อมีวัตถุเข้ามากั้นทางเดินของแสงแล้วนะคะทำให้แสงตกกระทบไม่ถึงฉากข้างหลัง ซึ่งจะเกิดเป็นเงาขึ้นมานั่นเองค่ะนักเรียน ซึ่งบริเวณใดนะคะที่ถูกวัตถุปิดกั้นแสงไว้ทั้งหมดเลย ก็จะเกิดเป็นเงามืดนะคะ ส่วนบริเวณที่มีแสงสว่างเข้าถึงได้บางส่วนก็จะเกิดเป็นเงามัวนั่นเองนะคะหรือนักเรียนลองทำการทดลองง่ายๆดูก็ได้นะคะ ลองส่องไฟฉายนะคะไปยังผนังห้องนะคะ แล้วนักเรียนยกมือขึ้นมานะคะ จะทำเป็นรูปอะไรก็ได้ หรือทำเป็นกำปั้นกลมๆของเราก็ได้นะคะ เมื่อเรานำมือของเรานะคะ ไปไว้ระหว่างแสงของไฟฉายกับผนังนะคะ เราก็จะเห็นการเกิดเงาขึ้นบนผนังนั่นเองค่ะนักเรียน ซึ่งบริเวณมืดสนิทนะคะ ก็คือบริเวณที่แสงค่ะส่องผ่านมือเรามาไม่ได้นะคะ จึงทำให้แสงไปไม่ถึงฉากนะคะ ก็จะเกิดเป็นเงามืดขึ้นนะคะ ส่วนบริเวณที่แสงส่องเข้าได้เป็นบางส่วนก็จะคือเงามัวนั่นเอง วันนี้เด็กๆลองทำการทดลองที่บ้านดูได้เลยนะคะ ซึ่งลักษณะการเกิดเงามืดและเงามัวนะคะ จะขึ้นอยู่กับระยะใกล้ไกลของฉากกับวัตถุค่ะนักเรียน หากฉากนะคะ เข้ามาอยู่ใกล้วัตถุนะคะ เงามืดก็จะมีขนาดใหญ่ค่ะ แต่เงามัวก็จะมีขนาดเล็กลงนะคะ แต่ถ้าหากฉากอยู่ไกลจากวัตถุมากขึ้น เงามืดก็จะมีขนาดเล็กลงค่ะ ส่วนเงามัวก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นทั้งนี้ยกเว้นเฉพาะดวงไฟที่มีขนาดใหญ่เท่ากับวัตถุนะคะ ซึ่งจะให้เงามืดขนาดใหญ่เท่ากับวัตถุเสมอค่ะ อย่างเช่นเมื่อกี้นะคะ ที่คุณครูบอกให้นักเรียนลองทำการทดลองที่บ้านโดยการส่องไฟฉายดูใช่ไหมคะ หากนักเรียนนะคะ เอามือของเรามาบังแสงไฟไว้นะคะ หากเราขยับมือไปใกล้ๆกับผนังค่ะ ก็จะทำให้เกิดเงามืดที่ใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเกิดเราขยับมือมาไกลจากผนังนะคะ ก็จะทำให้มีเงามัวเกิดขึ้นขนาดใหญ่กว่าเงามืดนั่นเองค่ะนักเรียน หรือถ้าเกิดขนาดมือของนักเรียนเท่าๆกันกับแสงสว่างของไฟฉายเลย ก็จะทำให้เกิดเงามืดขนาดใหญ่เท่ากับวัตถุนั่นเองค่ะนักเรียน ก็จะเป็นการเกิดเงาประมาณนี้นะคะ ทีนี้ค่ะนักเรียนเพื่อทดสอบความเข้าใจของเราเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดนี้ค่ะจะเป็นเรื่องของเงามืดและเงามัวค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัดของเราเลย นักเรียนเปิดขึ้นมาแล้วทำไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนี้จะมีอยู่ 3 ข้อด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูข้อที่ 1 ด้วยกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ โจทย์บอกว่าอธิบายลักษณะของการเกิดเงามืดและเงามัวค่ะ จากรูปภาพที่คุณครูให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ นักเรียนจะเห็นใช่ไหมคะว่า การที่จะเกิดเงาขึ้นมาได้ 1 ก็ต้องมีแสงถูกไหมคะ หากมีแสงแล้วก็ต้องมีวัตถุค่ะที่มีการปิดกั้นทางเดินของแสงนะคะทำให้เกิดเงาตกกระทบขึ้นบนฉากนั่นเองนะคะสำหรับคำตอบในข้อนี้นะคะ เราก็จะตอบว่าเมื่อนำวัตถุทึบแสงค่ะมากั้นระหว่างทางเดินของแสงจากแหล่งกำเนิดไปยังฉากนะคะ ก็จะทำให้เกิดเงาขึ้นบนฉากนั่นเองค่ะ ซึ่งแบ่งเป็น 2 ชนิดค่ะ ได้แก่ 1 บริเวณที่เป็นเงามัว คือมีแสงสว่างบางส่วนตกลงบนฉากด้วย ส่วน 2 นะคะ เงามืดเป็นบริเวณที่ไม่มีแสงตกลงบนฉากเลยนั่นเองนะคะ โจทย์ข้อที่2นะคะ บอกว่าเงามืดและเงามัวเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะสำหรับเงามืดและเงามัวที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ในรูปใช่ไหมคะ จะมีความแตกต่างกัน นั่นก็คือเงามืดเป็นบริเวณที่ไม่มีแสงตกลงบนฉากเลย ส่วนเงามัวเป็นบริเวณที่มีแสงบางส่วนตกลงบนฉากนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นความแตกต่างระหว่างเงามืดและเงามัวค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ โจทย์บอกว่าพิจารณาภาพแล้วเขียนแผนภาพ รังสีของแสงแสดงการเกิดเงามืดและเงามัวค่ะ แล้วเขียนเติมคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ก็จะเป็นรูปเหมือนที่เราเรียนมาเมื่อสักครู่เลยใช่ไหมคะ หรือเหมือนกับการทดลองที่คุณครูให้เด็กๆทำเลยเนาะ นั่นก็คือการเอาไฟฉายนะคะ หรือว่าแหล่งกำเนิดแสงค่ะส่องไปยังวัตถุทึบแสงนะคะ ก่อนที่จะไปถึงฉากนะคะ นักเรียนก็จะเห็นใช่ไหมคะว่า อันไฟฉายตัวแรกนะคะ ก็คือแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองค่ะ ส่วนลูกบอลกลมๆนี้นะคะ จะเป็นวัตถุทึบแสงค่ะ ข้างหลังก็คือฉากใช่ไหมคะ ซึ่งเมื่อมีวัตถุไปกั้นทางเดินของแสงทำให้เกิดเงาขึ้นมาใช่ไหมคะ บริเวณที่มีแสงตกลงไปบางส่วนนะคะ เราก็จะเรียกว่าเงามัวค่ะ ส่วนบริเวณที่ไม่มีแสงตกถึงฉากเลย เราจะเรียกว่าเงามืดนั่นเองค่ะ นักเรียนก็เติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องด้วยนะคะ สำหรับเรื่องเงามืดและเงามัวก็จะมีประมาณนี้นะคะ เด็กๆลองทำแบบฝึกหัดดูด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ